เกิดเป็นประเด็นร้อนแรงพอสมควรเลยนะครับหลังจากท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเสนอนะให้กับรัฐบาลใหม่ว่าควรที่จะย้ายท่าเรือคลองเตยออกไปข้างนอกนะครับเนื่องด้วยปัญหากรุงเทพเนี่ยฝุ่นเยอะเหลือเกินแถมรถก็ติดถ้าไม่ย้ายออกไปเนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ค่อนข้างยากนะแถมแนะด้วยว่าไอ้ที่ดินที่เหลืออยู่เนี่ยเอามาสร้างบ้านคนจนเถอะได้ตั้ง 2,000 ไร่เป็นยังไงทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สิ่งที่ทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยถึงประเด็นร้อนประเด็นหนึ่งนั่นคือการย้ายท่าเรือคลองเตยนั่นเองก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยได้มีการออกไอเดียนะว่าให้รัฐบาลใหม่ทำการย้ายท่าเรือคลองเตยไปด้วยนะครับเพื่อที่จะลดฝุ่นพิษนะฮะลดความแออัดนะแล้วก็แถมได้รับพื้นที่กว่า 2,000 ไร่เอาไว้สร้างบ้านคนจนอีกด้วยครับขอบอกตรงๆเลยนะตั้งแต่ผมได้ยินข่าวนี้มาผมค่อนข้างตะลึงพอสมควรนะครับเพราะมันเป็นงานช้างงานยักษ์แล้วคิดว่าน่าจะมีประเด็นถกเถียงกันอีกค่อนข้างเยอะมากๆเลยเอาพูดถึงท่าเรือคลองเตยก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับต้องบอกว่าเป็นท่าเรือที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแล้วเอาจริงๆมันคืออยู่แถวๆกลางเมืองกรุงเทพเลยนะเพราะถ้าหากเพื่อนๆดูจากแผนที่ก็จะเห็นว่ากรุงเทพของเราเนี่ยก็จะมีเมืองปากน้ำนะครับก็คือสมุทรปราการนะก็เป็นต้นน้ำที่เข้ามานะครับแล้วก็มีการลำเลียงเข้ามาสู่ใจกลางเมืองกรุงเทพครับนั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็เมืองกรุงเทพเป็นก็ไม่ได้ใหญ่ถูกไหมฮะกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญการขนส่งเนี่ยนะครับก็ต้องมาในกลางเมืองครับแต่เวลาต่อมาเนี่ยนะครับเมืองมันขยายเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกไอ้ท่าเรือตรงนี้เนี่ยมันอยู่ไกลเมืองมากๆก็กลายไปอยู่กลางเมืองซะงั้นครับและเพื่อนๆดูสิครับว่ากว่าจะลำเลียงเข้ามาได้จากข้างนอกปากแม่น้ำเนี่ยครับคดโค้งคดเคี้ยวเนี่ยเข้ามาถึงท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยเนี่ยนะครับมันก็ใช้เวลาที่พอสมควรเลยนะฮะพอมีท่าเรือนะครับมันก็เกิดชุมชนบริเวณท่าเรือรวมถึงการค้าขายนะครับทำให้เกิดความแออัดในพื้นที่ตรงนี้เกิดขึ้นรวมถึงฝุ่นควันมลพิษก็ตามมากับเรือนะฮะอีกทั้งเนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะเศรษฐกิจไทยมันขยายเติบโตไปอย่างมหาศาลนะครับเขาได้ทำการไปสร้างท่าเรือใหม่ที่คือตรงแหลมฉบังนั่นเองซึ่งตรงแหลมฉบังนี่ครับเป็นท่าเรือในแถบตะวันออกนั่นเองนะครับก็คือสร้างขึ้นในปี 2533 ครับแต่ถ้าพูดถึงท่าเรือคลองเตยแล้วนะครับก็สร้างตั้งแต่ในปี 2490 นะครับเมื่อเทียบกับเวลาปัจจุบันแล้วเนี่ยท่าเรือคลองเตยจะมีอายุกว่า 76 ปีเลยฮะสำหรับท่าเรือตรงแหลมฉบังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าก็มีการขยับขยายและเกิดโรงงานอุตสาหกรรมแถบนั้นเต็มเลยก็คือแถบภาคตะวันออกนะซึ่งก็ค่อนข้างลงตัวนะครับเพราะว่าท่าเรือเนี่ยก็มีไว้รองรับเรือถูกไหมฮะแล้วก็การขนส่งสินค้าทั้งนำเข้านะครับจากต่างประเทศวัตถุดิบนะครับหรือสินค้าเนี่ยก็มาจอดที่ท่าเรือรวมถึงนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตในอุตสาหกรรมเนี่ยก็มาลงที่นี่ด้วยดังนั้นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือเป็นเงาตามตัวนั่นเองและทางกลับกันนะครับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยผลิตสินค้าได้ปุ๊บเนี่ยก็ทำการส่งลงเรือแล้วก็ไปขายในทั่วโลกนั่นเองครับซึ่งโครงการแหลมฉบังนะครับมีพื้นที่รวมเนี่ยประมาณ 1,600 ไร่นะครับแล้วก็มีท่าเรือเนี่ยเทียบถึง 4 ท่าด้วยกันซึ่งหากเทียบกับความใหญ่แล้วนะครับปัจจุบันนะฮะมีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่แหลมฉบังราวๆ7ล้านตู้นะครับแต่ตรงท่าเรือกรุงเทพเนี่ยมีเพียงแค่1ล้านตู้เท่านั้นและท่าเรือแหลมฉบังนี้ก็เป็นหนึ่งในท่าเรือ 20 อันดับแรกของโลกเลยนะครับที่มี transaction ค่อนข้างเยอะแปลว่าเมืองไทยเนี่ยก็ค่อนข้างไม่แพ้ใครรวมถึงจะมีเฟส 3 ใหม่ๆที่จะสร้างเพิ่มขึ้นในอนาคตอีกด้วยซึ่งในฝั่งของท่าเรือคลองเตยนี่นะครับก็คือมีประมาณ 2,300 ไร่นะครับและมีพื้นที่ที่เป็นของศุลกากรเนี่ยที่ให้บริหารกว่า 856 ไร่ครับซึ่งท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็มีการที่จะเสนอรัฐบาลใหม่นะครับในการย้ายท่าเรือคลองเตยเรามาฟังเหตุผลของท่านผู้ว่ากันว่าทำไมจำเป็นต้องย้ายท่าเรือคลองเตยด้วยแล้วผลดีผลเสียเนี่ยจะประมาณไหนนะครับคืออย่างแรกเนี่ยท่านบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่เข้ามาในท่าเรือคลองเตยนะครับมีประมาณ1ล้านตู้ต่อปีครับแล้วก็จะมีรถบรรทุกนะครับในการขนย้ายไปกลับเนี่ยประมาณ2ล้านเที่ยวต่อปีเลยนะครับนั่นแหละทำให้เกิดเรื่องของการจราจรที่ติดขัดนะครับรวมถึงถนนที่พังด้วยดังนั้นหากมองกันดีๆนี่ครับการย้ายท่าเรือคลองเตยได้นะถ้าแบบเอาท่าเรือออกไปเลยนะครับตู้คอนเทนเนอร์ก็ทำไมฮะลดลงหรือว่าหายไปด้วยนะครับก็เพียงแค่ย้ายออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยนะครับการจราจรที่ติดขัดก็หายเป็นปลิดทิ้งแต่ว่าไม่ใช่แค่การลดความติดขัดนะครับในฝั่งของพื้นที่ผิวจราจรเนี่ยก็ลดความเสียหายไปด้วยถนนก็จะไม่เสียครับมากไปกว่านั้นนะครับจะช่วยในการลดฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับรวมถึงการบริหารจัดการน้ำแถวนี้ก็ทำได้ดีขึ้นเพราะว่าท่าเรือเนี่ยมันใช้ทรัพยากรของประเทศค่อนข้างเยอะมากๆและยิ่งอยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยมลพิษฝุ่นควันนะครับรถติดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อชุมชนต่อคนที่อยู่แถวนั้นนะครับท่านผู้ว่ายังบอกอีกนะครับว่าไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะมันเป็นไอเดียที่แบบมีกันอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการทำนะครับซึ่งก็เห็นด้วยว่าถ้าจะปุบปับเลยเนี่ยพินาศแน่นอนนะครับมันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่ามีความผูกพันมี ecosystem ของท่าเรือเนี่ยทั้งทุกโรงธุรกิจนะครับโรงงานอุตสาหกรรมการขนส่งเนี่ยมันพัวพันกันค่อนข้างเยอะสิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่ท่านผู้ว่าชัชชาติบอกนะครับว่าทำไมต้องย้ายออกไปนั่นก็คือเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ยค่อนข้างกังวลเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหากทำอะไรที่ทำได้ในการปิดกั้นหน้าน้ำทะเลหนุนที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็อาจต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้ทำเอานะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ยังมีท่าเรืออยู่ยังมีเรือที่เดินทางเข้ามาอยู่เนี่ยนั้นจะหาปิดหน้าน้ำจะทำยังไงล่ะมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมสุดท้ายยังไงก็ต้องย้ายท่าเรือเนี่ยไม่ช้าก็เร็วนั่นเองแถมท่านยังย้ำอีกนะครับว่ากทมบางเรื่องเนี่ยก็ทำเองไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมมือกันหลายด้านรวมถึงรัฐบาลใหม่ด้วยครับซึ่งท่านยังบอกอีกนะครับว่าไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะว่าการย้ายคงไม่ง่ายนะต้องใช้เวลายาวเป็น10ปีเลยทีเดียวแล้วก็การย้ายตรงท่าเรือคลองเตยตรงนี้นะครับมันอยู่ในแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติครับแล้วก็ชัดเจนว่าเกินกำลังของกทมนะครับต้องร่วมมือกันหลายภาคส่วนจริงๆครับก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามากๆเลยนะครับว่าการย้ายท่าเรือที่อยู่ในกลางเมืองนี้นะครับมีที่กว่า 2,000 ไร่เนี่ยจะกระทบอะไรต่ออะไรไปบ้างนะครับลองย้อนกลับไปดีกว่าว่าในต่างประเทศในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศอื่นๆที่มีปัญหาเรื่องท่าเรือกลางเมืองเนี่ยเขาแก้ปัญหาอย่างไร ก็ต้องบอกว่าไทยคงไม่ใช่ประเทศแรกถูกไหมฮะที่มีท่าเรือกลางเมืองครับที่หนึ่งที่เป็น study case ได้อย่างดีนะครับนั่นคือท่าเรือด็อกแลนด์ที่ทางลอนดอนนั่นเองนะครับลอนดอนเนี่ยก็เป็นเมืองเก่าแก่เนาะแล้วก็ในอดีตเราก็ขนส่งผ่านทางเรือเป็นหลักนะครับนึกถึงสมัยอเจ้าอยุธยาถูกไหมการเดินทางก็ผ่านทางเรืออยุธยากลายเป็น hub การขนส่งระดับเอเชียในสมัยนั้นนะครับซึ่งลอนดอนเนี่ยก็เช่นเดียวกันเนาะก็มีแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับที่เข้ามาสู่กลางเมืองนะฮะที่เชื่อมจากทะเลและหากดูที่ตั้งของตัว dock ตรงนี้นะครับจะเห็นภาพว่ามันก็อยู่กลางเมืองจริงๆนะอารมณ์แบบว่าเหมือนกับที่คลองเตยบ้านเราเลยนะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่แบบเป็นอุตสาหกรรมการขนส่งแบบดั้งเดิมนั่นแหละนะก็เป็นเชิงท่องเที่ยวนะครับเชิงพิพิธภัณฑ์ก็แทนที่จะเป็นอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมนะครับการขนส่งเรือดั้งเดิมก็คือเป็นที่ท่องเที่ยวไปเลยครับใช้ในเชิงพาณิชย์อะไรไปแบบนั้นครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ลดความแออัดเนาะแล้วก็ลดความแบบ traffic รถติดกลางเมืองอะไรแบบนี้รวมถึงมลพิษด้วยนะครับก็เป็นเชิงท่องเที่ยวไปเพราะว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์มันก็ยังมีอยู่หรือแม้กระทั่งต่อให้ใช้เป็นท่าเรือจริงๆมันก็ไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่ามันเล็กนิดเดียวฮะเก่าแล้วครับหรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียเองในปี 2015 นะครับรัฐบาลอินโดเนี่ยก็ได้ประกาศว่าจะมีแผนการย้ายเมืองหลวงนะจากทางจาการ์ตาเนี่ยไปตั้งใหม่ที่กาลิมันตันนะครับซึ่งในแผนการนี้ก็มีการย้ายท่าเรือหลักของประเทศด้วยนะครับไปยังตำแหน่งใหม่นะซึ่งใกล้กับทางเมืองหลวงอันใหม่ครับในฝั่งของเกาหลีใต้เองก็มีเหมือนกันครับในปี 1970 เนี่ยนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ได้เริ่มส่งเสริมการพัฒนาเมืองปูซานนะซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะครับซึ่งให้เป็นท่าเรือหลักของประเทศเลยคือก่อนหน้านี้เขาใช้ท่าเรือตรงอินชอนนะครับเป็นท่าเรือหลักนะแต่ว่ามันอยู่ในเมืองหลวงไงแล้วก็อย่างตรงโซลอย่างเงี้ยครับแออัดครับไปต่อไม่ไหวย้ายมาปูซานซะเลยทำเลอะไรก็เหมาะกว่านะครับแล้วก็ผู้คนในเมืองเนี่ยก็ดูดีครับหรือแม้กระทั่งในทางญี่ปุ่นเองก็ตามนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นี่นะฮะก็ได้มีการย้ายท่าเรือหลักของประเทศจากทางโอซาก้านะครับไปยังโยโกฮาม่าฮะสาเหตุเนี่ยก็คือคล้ายๆกันนะครับก็คือลดความแออัดนั่นแหละแต่ว่าที่สำคัญคือว่าเขาจะทำการลดอิทธิพลของพ่อค้าที่มีอำนาจมากๆนะครับซึ่งควบคุมท่าเรือตรงโอซาก้าแล้วก็เพื่อส่งเสริมการพัฒนาโตเกียวนะให้เป็นศูนย์กลางการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศนะครับก็คือย้ายจากโอซาก้าไปโยโกฮาม่านั่นเองแล้วก็มีเคสอย่างเงี้ยมากมายไปหมดนะครับออสเตรเลียเองก็มีเหมือนกันที่ย้ายท่าเรือจากเมืองหลวงนะฮะก็หากพูดโดยรวมแล้วกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะบ้านเรากรุงเทพเนี่ยก็มีปัญหาเยอะจริงๆนะหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรฮะโอ้โหรถติดไหมติดอันดับโลกนะครับรวมถึงล่าสุดเนี่ยฝุ่น PM ครับประเทศเราเนี่ยนะครับในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็มีฝุ่น PM 2.5 สะสมระดับโลกเช่นเดียวกันนะครับบางช่วงบางตอนติดอันดับ 5 ของโลกเลยทีเดียวครับซึ่งจังหวัดที่จะมีประเด็นเยอะๆเนี่ยก็ได้แก่สมุทรสาครนะครับนครราชสีมาหนองคายสระบุรีสมุทรปราการราชบุรีและก็แม่สอดจังหวัดตากครับก็เห็นภาพว่ามันก็มีในส่วนของทั้งโรงงานด้วยนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่อาจจะมีการเผาพวกเกษตรกรรมอะไรพวกนี้ครับและนี่ไม่นับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมด้วยนะครับที่กรุงเทพจะจมอยู่ใต้บาดาลเป็น1ใน10ประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการน้ำทะเลเนี่ยหนุนสูงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ท่านผู้ชัดพูดมีเหตุผลไหมเอาจริงก็มีเหตุผลครับแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เรียกว่า จะแก้ยังไงเรื่องฝุ่นมันใหญ่มากนะครับถ้าไม่ย้ายอุตสาหกรรมไปไม่ปิดโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนที่จีนทำเนี่ยมันก็คงจะไม่ลดนะถูกไหมฮะรถติดอย่างเงี้ยแหมมีท่าเรืออยู่จะแก้ยังไงครับถนนพังหรือรวมถึงน้ำทะเลหนุนสูงจนทำให้กรุงเทพจมน้ำเนี่ยจะแก้ยังไงนะฮะแต่ว่าถ้าย้ายท่าเรือออกไปเนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนจะแก้ได้จริงๆนะมีการทำคันกั้นไว้นะครับลดความหนาแน่นของรถยนต์รวมถึง PM 2.5 นะครับแล้วก็มันก็อยู่ในแผนการพัฒนาอะไรดุนนั่นอยู่แล้วนะครับอย่างที่ท่านว่าครับแหมหลายๆประเทศเขาก็ทำกันนะครับญี่ปุ่นอังกฤษนะครับเกาหลีใต้อินโดมีหมดเคสให้เห็นเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้และใช้ประมาณ10 ปีครับแต่ว่าหลังจากที่ท่านชัชชาติเนี่ยนะครับออกมาพูดแป๊บเดียวนะครับทางคมนาคมเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่มีแผนย้ายท่าเรือคลองเตยนะครับเราจะยังอยู่อย่างนี้ไปอีกนานแสนนานครับก็เรียกว่าก็เป็นกระแสเบาๆเลยนะครับเหมือนแบบเกิดอะไรขึ้นนี่จากการรายงานบอกว่าทางคมนาคมเนี่ยไม่มีแผนการย้ายท่าเรือออกไปจากพื้นที่ปัจจุบันนะครับและทางกลับกันเนี่ยมีการศึกษาพัฒนาท่าเรือให้มีประสิทธิภาพและสร้างรายได้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยหมายความว่าไม่ย้ายไม่พอนะครับจะทำให้เกิดงอกเงยมากขึ้นครับมีเป้าหมายในการยกระดับและก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเรือกรุงเทพให้เป็นศูนย์กลางขนส่งทางน้ำเลยนะครับแล้วก็เพิ่มขีดจำกัดความสามารถด้านโลจิสติกส์ครับเพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีสินค้าและผลิตภัณฑ์หลายๆชนิดเนี่ยที่ต้องนำมาส่งออกนำเข้าและคัดแยกสินค้าเพื่อกระจายต่อไปจำนวนมากตรงท่าเรือตรงนี้และที่สำคัญนะครับท่าเรือนี้เนี่ยก็คือมีตู้คอนเทนเนอร์ราว1ล้านตู้ต่อปีเนาะถ้าย้ายไปเนี่ยกระทบต่อเศรษฐกิจมากเท่าไหร่และซึ่งประเด็นที่ท่านผู้ว่าเนี่ยชี้แจงมานะครับอย่างเช่นเรื่องของรถติดนะฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยนะเนื่องด้วยมีรถบรรทุกเนี่ยมาวิ่งแถวนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับทางคมนาคมเองก็ทราบเหมือนกันนะครับซึ่งทางกระทรวงเนี่ยก็มีแผนการปรับปรุงท่าเรือคลองเตยใหม่นะครับให้เป็นท่าเรือสีเขียวฮะจัดสรรถนนยกระดับแก้เรื่องของรถติดนะครับแล้วก็ลดมลภาวะรวมถึงเป็นท่าเรือท่องเที่ยวด้วยครับซึ่งโปรเจกต์ที่คุณเห็นในรูปนะครับก็คือโปรเจกต์ mixed use นะ400 กว่าไร่นะครับติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยก็เรียกว่าปั้นแลนด์มาร์คใหม่ดึงนายทุนนะครับเป็น บริษัทเอกชนนะครับมาร่วมทุนนะครับเป็นตัว PPP นะฮะซึ่งระยะเวลานานกว่า 30 ปีครับแล้วก็มูลค่ากว่า 300,000 ล้านบาทเลยครับก็มีแผนพัฒนากันอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าใครทำอะไรที่ตรงไหนนะครับท่าเรือทำอะไรถนนหนทางตัดลดการติดของรถยนต์ได้อย่างไรซึ่งก็มีเป้าหมายจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็น Marine Logistics Center เลยนะครับและเป็น Business Center City ฮะซึ่งพูดถึงท่าเรือคลองเตยเนี่ยมันก็เป็นท่าเรือที่อยู่ใกล้เมืองจริงๆนั่นแหละนะครับหมายความว่าข้อดีกันนะคือมันก็สามารถที่จะขนส่งสินค้าจากข้างนอกเข้าสู่กรุงเทพได้เลยนะครับระบบโลจิสติกส์รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมแถวนี้ง่ายเลยนะครับง่ายเลยแล้วก็มีรถไฟฟ้า BTS ค่อนข้างอยู่ใกล้อีกด้วยและล่าสุดนะครับทางผังเมืองของกทมเนี่ยก็ได้มีการปรับนะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะสำหรับท่าเรือคลองเตยก็เรียกว่ารองรับนะครับตัวเชิงพาณิชย์แล้วนะครับซึ่งการปรับแผนเนี่ยรวมถึงการร่วมทุน PPP นี่นะครับหลายคนก็มีประเด็นที่มองว่าเฮ้ยมันอาจจะเอื้อต่อทุนใหญ่หรือเปล่านะจะยึดเมืองท่าเรือคลองเตยเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประเด็นที่ก็ต้องถกเถียงว่ากันไปนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็คือจะมาเล่าให้ฟังนั่นแหละว่าในฝั่งของการที่บอกว่าย้ายมีเหตุผลไหมก็คือมีเหตุผลครับในฝั่งการเอาอยู่มีเหตุผลไหมก็มีเหตุผลนั่นแหละนะครับแต่ต้องมาดูว่าถ้าอยู่เนี่ย การปรับเปลี่ยนเส้นทางการทำทางยกระดับมันจะแก้รถติดได้จริงๆเหรอแล้วถ้าขยายเพิ่มขึ้นเป็นสู่ศูนย์กลางเนี่ยมันไม่ยิ่งจะมีคอนเทนเนอร์เพิ่มขึ้นเหรอหรือรถติดมากขึ้นหรือเปล่าก็เห็นภาพว่ามันก็จะไปได้คนละด้านครับก็คือในฝั่งของท่านชัชชาติอาจจะมองถึงชุมชนมองถึงประชาชนว่าเฮ้ยอยากจะได้อากาศดีๆไม่ติดนะครับหรือไม่น่าจะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมในอนาคตนะแต่ว่าในฝั่งของที่บอกให้อยู่ก็คือจะบอกว่าเฮ้ยธุรกิจมันจำเป็นนะนี่คือโอกาสทางธุรกิจเลยนะครับแล้วก็มีพัฒนามากมายบลาบลาบลาซึ่งเนี่ยก็ต้องมาถกเถียงกันมาแลกเปลี่ยนด้วยเหตุผลกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างล่ะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับหรือว่ามาสมัครเรียนคอร์สอสังหาริมทรัพย์ของผมเนี่ยก็ดูลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะซึ่งผมจัดรอบสดเนี่ยประมาณทุกๆเดือนนะครับแล้วก็รับประมาณ 30-40 คนครับถ้าใครเนี่ยอยากจะบริหารเงินของตัวเองมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วอยากจะมางอกเงินในอสังหาริมทรัพย์ก็มาเรียนที่นี่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เปรียบเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆ และก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE @kimpropertylive ข้างล่างนี้ได้เลยครับ